สวัสดีค่ะ สวัสดีจากออสเตรียพบกับบีอีกแล้วในช่องรักต่างวัยสะใภ้ออสเตรีย วันนี้นะคะบีก็จะพาพี่ๆเพื่อนๆทุกคนเข้าครัวค่ะ วันนี้นะคะบีจะมาทำอาหารให้แฟนเนาะแล้วบีก็จะทำง่ายๆนะคะ ก็กินกันง่ายๆสองคน เมื่อสองวันก่อนนะคะ แฟนของบีก็ท้องเสียค่ะทุกคนทั้งท้องเสียแล้วก็อ้วกบีคิดว่าน่าจะอาหารเป็นพิษบีไม่แน่ใจนะคะ แต่ว่าตอนนี้อาการแกดีขึ้นแล้วนะคะ ก็ วันนี้ไปทำงานพอกลับมาตอนเย็นนะคะ นางก็เลยบอกว่าเออจะกินอะไรได้ไหมเราก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะ เราก็จะทำข้าวผัดนะคะ ให้นาง แต่ว่าตอนนี้นะคะเรามีแขกนะคะ มีเพื่อนเขามา หานะคะ ก็ให้เขาพูดคุยกันไปนะคะ เขาก็นั่งดื่มเบียร์เพราะว่าบียังไม่ทำอาหารนะคะ เพราะว่าถ้าทำอ่ะแล้ว เพื่อนก็อยู่แล้วมันก็ต้องกินร้อนๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เกรงใจเดี๋ยวรอให้เพื่อนไปก่อนนะคะ เดี๋ยวบีจะพาพี่ๆเพื่อนๆนะทำอาหาร <laughs> นี่ค่ะอาหารของเราง่ายๆวันนี้ของบีนะคะ บีก็จะทำเป็นผัดไทยนะคะ เส้นอันนี้ไปซื้อมานะคะ จากร้านเวียดนามนะ ตอนนี้บีก็เอามาแช่น้ำนะคะ มันก็ค่อนข้างที่จะนิ่มแล้วนะคะ เดี๋ยวบีจะทำผัดไทยกุ้งนะคะเราก็จะมีกุ้งมีไข่นะคะ แล้วก็พอดีเรามีถั่วงอกอยู่หน่อยนึง ก็น่าจะได้ผัดนะคะ ส่วนน้ำผัดไทยนะคะ บีก็ทำเอง บีก็มีไว้แล้ว เดี๋ยวบีจะ ผัดง่ายๆเนาะ แต่ว่าบีก็ชอบกินผักนะคะ ก็เลยลวกบรอกโคลีไว้นะคะ เพื่อที่จะกินด้วยเนาะ กินกับเอ่อผัดไทยนะคะ ส่วนของแฟนนะ บีก็จะทำข้าวผัดกุ้งให้แฟนนะคะ จะให้ทานอาหารอ่อนเนาะ ตอนนี้นะคะ แขกของเราก็ไปแล้ว บีก็รีบมานะคะ ผัดข้าวผัดให้แฟน เพราะว่าแฟนของบีนะคะ หิวมากเลย เลิกงานมาตอนเย็นนะคะ นางก็กะว่า จะให้บีนะคะ ผัดข้าวให้เลย แต่พอดีนะคะว่าวันนี้มีแขกนะคะ เรานัดกับเขาไว้แล้ว แล้ววันนี้นะคะดันมาสองคนนะ ก็คือคนแรกมานะคะก็ไป แล้วก็เลยมาอีกคนหนึ่ง เราก็เลยต้องรอนะคะ แต่ว่าตอนนี้นะคะ แขกของเราก็ไปหมดแล้วนะคะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาของเรานะคะ บีก็เลยรีบนะคะ มาผัดข้าวให้แฟน เพราะว่าแฟนหิวมากๆเลยค่ะ หลังจากที่บีนะคะได้ทำข้าวผัดให้แฟนเสร็จแล้ว ตอนนี้ก็ถึงเวลาของผัดไทยของเราค่ะ ผัดไทยของเรานะคะ วันนี้ก็เครื่องครบมากๆเลยนะคะ บีใส่ใบกระเทียม มีถั่วงอกนะคะ แล้วก็น้ำผัดไทยนะคะ อร่อยมากๆเลยนะ อันนี้บีก็เข้าไปดูใน YouTube นะคะ แล้วบีก็ทำน้ำผัดไทยไว้ บีนะคะจำได้ว่าเขาใส่น้ำปลา ใส่น้ำส้มนะคะ แล้วก็ใส่น้ำตาลแค่สามอย่างนะคะ ถ้าเราอยากให้สีสวยเราก็จะใส่พริกปาปริก้านะคะ ที่มันไม่เผ็ดนะคะ ที่มันเป็นผง สีมันก็จะออกมาสวยค่ะ สีแดงๆ แต่อันนี้บีไม่ได้ใส่นะคะ บีไปซื้อเส้นมาจากร้านเวียดนามค่ะ ลองซื้อมาดู อร่อยมากเลยนะคะ เส้นอันนี้นะคะนิ่มนะคะ
อืม อร่อยไหม
สามารถที่จะไปทำผัดไทยหรือว่า
อือฮึ Bee Austria gut
จะเอามาทำก๋วยเตี๋ยวได้ดีเลยค่ะ เส้นไม่ขาดค่ะ เส้นเหนียวนุ่มมากเลย
อืม
ระหว่างที่บีนะคะได้ทำผัดไทยนะ แฟนของบีนะคะ ก็ได้ทานข้าวผัดนะคะ จนหมดเลยนะคะ นางก็เอาจานเปล่ามาไว้ที่ในครัวนะคะ แล้วนางก็บอกขอบคุณค่ะ ที่ออสเตรียนะคะ เขาก็จะชอบอวยพรกัน อย่างเราตื่นแต่เช้ามาเลยนะคะ เขาก็จะกล่าวคำว่าสวัสดีนะคะ หรือว่า Guten Morgen นะคะ และนะคะ ถ้าเวลาที่เราทานอาหารนะคะ เขาก็จะอวยพร เขาก็จะบอกว่า Guten Appetit นะคะ คือให้ทานอาหารให้อร่อย เราก็ต้องขอบคุณเขานะคะ เป็น Dankeschön นะคะ หรือว่าถ้าบางทีเราจามออกมาอย่างเงี้ยค่ะ เราก็ต้องเอ่อคนอื่นนะคะที่เขาได้ยินนะคะ เขาก็จะพูดว่า Gesundheit ก็คือให้เรานะคะสุขภาพดีนะคะ และก่อนนอนนะคะ เราก็จะพูดว่า Gute Nacht ก็คือให้นอนหลับฝันดี แต่จะมีคำพิเศษคำหนึ่งนะคะที่ห้ามลืมพูดนะคะ คำนี้ก็คือ Ich liebe dich หรือแปลว่าฉันรักคุณนั่นเองนะคะ คำนี้นะบีจะพูดทุกวันเลยค่ะ
Mahlzeit, Schatzi.
ค่ะ Danke schön. Lecker.
Gut, gut.
อืมแฟนบีกินแล้วค่ะ แฟนบีกินข้าวผัด กินหมดจานเลยนางบอกว่าอร่อย เกลี้ยงเลย บีทำผัดไทยกินค่ะ ใส่กระเทียมป่าแล้วก็มีถั่วงอก อร่อยมากเลยค่ะ
Hast du alles, was du willst.
<laughs> Dankeschön <laughs> แฟนบีใจดีค่ะ เขาก็บอกว่า บีอยากกินอะไรบีก็จะได้กิน <laughs> เขาไม่ว่านะคะ พวกปลาร้าพวกของเหม็น พวกกระเทียมอะไรอย่างเงี้ย เอาเต็มที่เลยถ้าเมียอยากกิน <laughs> มากินด้วยกันค่ะ
วันนี้นะคะเป็นวันพุธค่ะ ก็ถือว่าเป็นวันหยุดของบีนะคะ บีก็จะมี เอ่อวันหยุดนะคะ ก็คือสองวันก็คือวันพุธกับวันพฤหัสนั่นเองนะคะ เพราะว่าแฟนของบีนะคะเขาไปทำงานประจำค่ะ ก็จะเห็นว่าบีนะคะจะทำกับข้าวหรือว่าอยู่บ้านนะคะ หรือทำอย่างอื่น แต่ส่วนวันอื่นๆนะคะ นอกเหนือจากสองวันนี้ เราก็จะออกไปทำงานนะคะ หรือบางทีถ้ามีธุระนะคะ จะต้องเข้าวีน เราก็จะได้ออกข้างนอกกันค่ะ บีนะคะก็ขอขอบคุณพี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆคนเลยนะคะ ที่นะคะกดติดตามนะคะ กดให้กำลังใจยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะบีก็ขอตัวไปก่อนนะ เอาไว้เจอกันนะคะในคลิปวิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ Auf Wiedersehen.